แฟนบอลรักแน่เผยสิ่งที่เชสโก้ทำทุกวันเพื่อหวังเร่งคืนฟอร์มเก่งพิสูจน์ตัวเองที่แมนยูเบนจามินเชสโก้ศูนย์หน้าทีมชาติสโลเวเนียวัย 22 ปีที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์ที่ผ่านมากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับค่าตัวและความคาดหวังจากแฟนบอลปีศาจแดงแหล่งข่าวใกล้ชิดทีมระบุว่าเชสโก้มักใช้เวลาในช่วงเช้าในห้องออกซิเจนแรงดันสูงเพื่อช่วยฟื้นฟูและเตรียมกล้ามเนื้อก่อนซ้อมโดยมีเพื่อนร่วมทีมอย่างเดโกดาโลที่มักมาซ้อมเช้าร่วมด้วยนอกจากการซ้อมในสนามตามโปรแกรมปกติแล้วดาวยิงสโลเวเนียยังมักอยู่ต่อเพื่อทำการฝึกเพิ่มเติมทั้งการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการทำกายภาพรวมถึงการเข้าห้องซาวน่าและอ่างน้ำแข็งเพื่อเร่งฟื้นฟูร่างกายหลังการฝึกซ้อมแม้ช่วงต้นฤดูกาลเขาจะถูกใช้งานในฐานะตัวสำรองบ่อยครั้งก่อนจะเริ่มได้ลงตัวจริงในถ้วยคาราบาวคัพและยิงประตูแรกให้กับแมนยูในเกมที่พ่ายแพ้เบรนท์ฟอร์ด1-3 แต่ฟอร์มโดยรวมของทีมยังไม่เข้าที่นักอย่างไรก็ตามทีมงานสตาฟและโค้ชลูเบนอโมริมต่างเชื่อว่าเชสโก้มีศักยภาพสูงและจะระเบิดฟอร์มได้เมื่อปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มที่นะครับ